สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับช่อง Happiness Tarot 369 อีกครั้งนะคะ ช่องนี้ขอส่งมอบพลังงานบวก พลังงานดีๆ ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ และก็ขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจ ให้กันนะคะ ไม่มีความบังเอิญบนโลกนี้ เพราะนั้นมีความเป็นไปได้นะคะที่ ครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของเพื่อนๆนำพาให้ทุกท่านเข้ามา ได้รับชมคลิปในวันนี้นะคะ เพื่อจะได้รับข่าวสาร หรือแมสเสจนะคะ เป็นไกด์ไลน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ หัวข้อในวันนี้โชคชะตานำพา ให้เพื่อนๆพบกับเรื่องใดนะคะ มาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ มาดูว่าพลังงานตัวตนของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ด้วยค่ะ Knight of Cups นะคะ เพื่อนๆเป็น บุคคลที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ถ้าคิดจะทำสิ่งใดแล้วเนี่ยไม่มีการล้มเลิกกลางคัน แล้วก็เป็นคนที่กล้าหาญ กล้าเผชิญความจริงนะคะ ไม่หนี เรียกว่าสู้สู้ไม่ถอย นะคะ แล้วตอนนี้เพื่อนๆมีความพร้อมที่จะ move on จากเรื่องต่างๆที่ผ่านเข้ามาที่ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆอาจจะเจอ เรื่องราวที่ทำให้ไม่สบายใจหรือยังหาคำตอบไม่ได้ หรือยังวนลูปอยู่ แต่ณตอนนี้เพื่อนๆตัดสินใจแล้วว่าจะ move on นะคะ เพื่อที่จะ เดินทางต่อ ลัคนาราศีกรกฎมีนพิจิก ว้าวเลยค่ะ Eight of Cups นะคะ เพื่อนๆมีเกณฑ์ที่จะได้รับ โชคนะคะ หรือได้รับข่าวดี ได้รับของขวัญนะคะ ซึ่ง จะทำให้เกิดความสุขความพึงพอใจอย่างมากๆเลย เพราะฉะนั้นการที่เพื่อนๆตัดจบนะคะ เคลียร์จบ move on ได้เนี่ย มันทำให้ พลังงานของเพื่อนๆเนี่ยมีการเปลี่ยน มีการปรับพลังงานขึ้นมาทันที และมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือมีโชคมี รางวัลให้เพื่อนๆได้ความสุขนะคะ มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์จะได้รับลัคนาราศีกรกฎมีนพิจิก ห้าไม้เท้านะคะ มีสภาวะที่ได้เจอ ความขัดแย้ง หรือทะเลาะเบาะแว้งก็เป็นไปได้นะคะ บางท่านอาจจะผ่านมาแล้วนะคะหรือบางท่านกำลังเจออยู่ นะคะก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นความขัดแย้งในเรื่องของ ที่ทำงานกับเพื่อนๆนะคะหรือกับเจ้านาย หรือ เป็นความขัดแย้งไม่เข้าอกเข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งใน กับคนรอบตัว กับครอบครัวก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะห้าไม้เท้า ธาตุไฟลัคนาราศี เมษสิงห์ธนูได้ค่ะ The Hermit เพื่อนๆจะเป็นผู้ที่มีสติปัญญานะคะมี องค์ความรู้เป็นผู้ที่ ชอบศึกษาค้นคว้านะคะใฝ่รู้ใฝ่เรียนทุกครั้งที่เพื่อนๆประสบปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคเนี่ย เพื่อนๆจะใช้การ เรียกว่าไม่ได้ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาหรือแก้ปัญหานะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย เพื่อนๆก็อยู่บนพื้นฐานของเหตุและผล นะคะ และ คำตอบทั้งหมดนะคะอยู่ในตัวเพื่อนๆเองแล้วมีตะเกียงนะคะ ส่องแสงนำทาง ให้ชีวิตของ ตัวเพื่อนๆเนี่ยพบกับ ทางออกหรือว่าทางสว่างได้ในทุกๆครั้งเลยค่ะและสำหรับคนที่ มีการทำสมาธิหรือสวดมนต์นะคะเพื่อให้จิตใจ มีความสงบนะคะมีสมดุลถ้าในแต่ละวันเราสามารถที่จะ หาเวลานะคะหรือเซตเวลาให้ตัวเองได้อยู่กับตัวเราเองจริงๆเนี่ย สัก 5-10 นาทีเป็นอย่างน้อยเนี่ยแต่เราทำได้ทุกวัน เราจะได้มีการทบทวนนะคะ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เราจะได้มีการคิดหาหนทางนะคะ อะไรที่เราทำดีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ดำเนินต่ออะไรที่เราผิดพลาดแก้เราต้องแก้ไขเนี่ยเราก็จะ สามารถ ที่จะรู้ด้วยตัวเราเอง เราสามารถสอนตัวเราเองได้เราสามารถที่จะ หาทางออกด้วยตัวเราเองได้นะคะเพราะเพื่อนๆเป็นคนที่มีสติปัญญาแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างมีสติ นะคะ แล้วก็เลือกที่จะทำหรือไม่ทำอะไรได้อย่างเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะคะ ลัคนาราศีกันได้นะคะ ว้าว ใบที่5นะคะ อันนี้จะเป็นสี่ไม้เท้านะคะเป็นไพ่ ที่ บ่งบอกถึงความสุขนะคะ มีโอกาสนะคะที่ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวนะคะ เรียกว่าเป็นความสุขที่บริบูรณ์เลย มีความมั่นคงการงานการเงินด้วยนะคะ เนี่ยจะเห็นได้ว่าทุกคนมีความสุขนะคะ เฉลิมฉลองกัน นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงาน ปิดจบได้อย่าง ดีเลยนะคะ มีความสุข มีความสมหวังนะคะ ในครอบครัวนะคะ โชคชะตากำลังนำพา เพื่อนๆ ให้พบกับเรื่องใดบ้างนะคะ 7 ดาบค่ะ 6 ดาบค่ะ King of Wands นะคะ แล้วก็ Knight of Wands ค่ะ อัศวินไม้ King of Cups นะคะ ตามด้วย The Chariot ค่ะ แล้วก็ Death นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า Death คืออะไร ค่ะ แล้วก็2ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ Temperance นะคะ Queen of Pentacles ค่ะ ดูไพ่ใต้สำรับนะคะ ว้าวเลยค่ะ The Empress นะคะ จักรพรรดินีเลยค่ะ พลังงานยอดเยี่ยมมากเลย โชคชะตานำพาให้เพื่อนๆได้พบกับเรื่องใดนะคะ ในเรื่องที่เพื่อนๆ เป็นอุปสรรคปัญหานะคะ หรือยังหาทางออกไม่ได้ ยังมีเรื่องต้องปิดบังอยู่ หรือเป็นเรื่องที่ ไม่สามารถบอกกล่าวใครได้เนี่ย ตอนนี้กำลังจะ ทุกสิ่งอย่างนะคะ ที่เป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นปัญหาเนี่ยกำลัง จะ ปิดจบแล้วนะคะ The Death เนี่ยหมายถึงปิดจบเรื่องเดิมๆ แล้วก็ได้เริ่มต้นเรื่องใหม่นะคะ เกิดการรีเบิร์ตนั่นเอง การเดินทางครั้งใหม่ของเพื่อนๆเนี่ยนะคะ นี่เลยค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี นะคะ ในทุกๆด้านเลย ไม่ว่าการงานการเงินความรักความสัมพันธ์หรือสุขภาพ และเพื่อนๆมีการเลื่อนระดับพลังงานนะคะ จากพลังงานตัวตนที่ เมื่อสักครู่เนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่าเพื่อนๆมีการ ตัดจบ ในเรื่องเดิมๆหรือว่าเรื่องที่เป็นปัญหาได้ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆมีการเลื่อนระดับพลังงานนะคะ มีสนามพลังงานด้านบวกนะคะ เส้นทางใหม่ที่เพื่อนๆออกเดินทางเนี่ยนะคะ แม้ว่าจะ ที่ผ่านมาจะเจออุปสรรคมากมาย อันนี้ค่ะเป็นคลื่นนะคะ ก็หมายถึงอุปสรรค แต่ทางเส้นทางใหม่ของเพื่อนๆที่กำลังเดินทางไปเนี่ย จะเป็นเส้นทางที่ ราบรื่นนะคะ แล้วก็ มีความสว่างสดใส รอเพื่อนๆอยู่ก็หมายถึงความสุขความสำเร็จ ยิ่งกว่านั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยปกป้องคุ้มครองดูแลเพื่อนๆในเส้นทางใหม่นี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ หรืออาชีพ เพื่อนๆจะ มีมุมมอง มีวิสัยทัศน์ที่กว้างนะคะ หรือ ขยายเพิ่มขึ้น มีการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นได้ หรือถ้าเป็นธุรกิจก็อาจจะมีการแตกลายนะคะ อาจจะ มีงานเพิ่มเป็นโปรเจกต์ที่2ที่3เพิ่มขึ้นเป็นไปได้เลย และมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อคอนแทคกับต่างประเทศด้วยนะคะ ก็เป็นไปได้ ค่ะ ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยนะคะ ตอนนี้เรียกว่า มีแรงบันดาลใจนะคะ หรือว่าไฟติดแล้วนะคะ พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะเดินทาง พร้อมที่จะทำความฝันให้เป็นจริง และความที่เป็นทั้ง Knight of Wands นะคะ หรือว่า อัศวินไม้นะคะ บวกกับพลังของ Chariot นะคะ คือนักรบเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ธรรมดาเลยค่ะ พลังงานดีมากเลยนะคะ มีทั้งแรงบันดาลใจ มีทั้งความ กล้าหาญมุ่งมั่นตั้งใจเด็ดเดี่ยว แล้วก็สามารถ รักษาสมดุลพลังงานตัวเองได้ดีนะคะ เรียกได้ว่าอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ อะไรที่ทำให้ชีวิตของเพื่อนๆไม่เจริญก้าวหน้าเนี่ย เพื่อนๆมองออกแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ เคลียร์ตัดจบได้ หรืออย่างน้อยเพื่อนๆก็มีวิธีที่จะหลบหลีกนะคะ หรือ ไม่วนลูป นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรา เป็นผู้เลือกนะคะว่า พลังงานใดที่ไม่ดีเราก็ไม่รับนะคะหรือว่าอยู่กับ พลังงานด้านลบนั้นให้น้อยที่สุดนะคะแล้วก็ตัดจบ นะคะเพื่อที่จะ ให้ตัวเราเองเนี่ยอยู่ในพลังงานที่ดีนะคะ มันจะส่งผลให้ตัวเราเนี่ย มีการดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาได้นะคะ โชคชะตาจะนำพาให้เพื่อนๆได้เจออะไรนี่เลยค่ะ นะคะมีทั้งควีนมีทั้งคิงนะคะแล้วก็ยังมีละ จักรพรรดินีอีกนะคะเรียกว่าเป็นไพ่ ที่มีพลัง ล้นเหลือเลยนะคะแล้วก็เป็นทั้ง ความอุดมสมบูรณ์นะคะอย่าง Queen of Pentacles เนี่ย ก็หมายถึง เพื่อนๆจะดึงดูดเรื่องของทรัพย์สินนะคะเรื่องของโชคลาภเงินทอง เนี่ย เพื่อนๆจะได้ มีเงินก้อนใหญ่ในมือแน่นอนนะคะเพราะพลังงานของเพื่อนๆมีความบริบูรณ์ นะคะขอให้รักษาพลังงานด้านบวกไว้ให้ อยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์เพื่อนๆก็ตัดเคลียร์จบนะคะอย่าไปวนลูปแล้วก็เรื่องราวดีๆไม่ว่าจะการคิดดีพูดดีทำดี นะคะหรือการที่เราคิดดีกับตัวเราเองแบบนี้มันจะทำให้สนามพลังงานของเราเนี่ยเต็มเปี่ยมตลอดนะคะแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมีพลังงานของความเป็นแม่นะคะก็คือเป็นผู้ให้แล้วก็มีความรักให้กับคนรอบข้างนะคะเป็น คนที่มีใจเมตตานั่นเองที่สำคัญคือเป็นรักที่ไร้เงื่อนไขด้วยนะคะ ก็คือไม่ได้หวังผลนะคะ ในด้านของงานเพื่อนๆจะโดดเด่นมากเลยนะคะขึ้นมาสู่ ตำแหน่งของ King of Wands เลยนะคะก็คือ ถ้าทำงานเนี่ยก็จะได้อยู่ในระดับของหัวหน้าเลยนะคะ หรือถ้าไม่ได้เป็นระดับหัวหน้าเนี่ยผลงานของเพื่อนๆก็จะเป็นที่ ได้รับการยอมรับเป็นที่ชื่นชมนั่นเอง ความโดดเด่นของเพื่อนๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่ปรับตัวได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ รู้กาลเทศะนะคะเลือกใช้ได้เหมาะสมกับบุคคลสถานที่แล้วก็เวลา นอกจากงานดีแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเป็น King of Cup เลยที่เพื่อนๆเป็นผู้ให้นะคะมีความเป็นแม่อันนี้จะเป็นไม่ได้หมายถึงต้องเป็นผู้หญิงนะคะจะผู้หญิงผู้ชายก็ได้แต่ในมีความเป็นแม่ก็คือเป็นผู้ให้ นะคะ มีความเป็นผู้ให้แล้วก็ King of Cup เนื่องจากผ่านประสบการณ์มามากมายนะคะ ทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดี เพื่อนๆจึงมีความเข้าใจ ในผู้คนอย่างมาก แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจ มีความเมตตา และมีศิลปะในการสื่อสารนะคะ สามารถที่จะ ให้คำแนะนำหรือเยียวยาผู้คนได้ บางพลังงานสามารถออกมาเป็นผู้ให้นะคะ หรือเป็น นัก healer เลยก็ได้นะคะ เป็นผู้ให้คำปรึกษา ได้เลยเช่นกันนะคะ พลังงานของเพื่อนๆดีมากๆเลยนะคะ เรียกว่า หลังจากที่ได้ผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆมามากมาย เพื่อนๆก็ สามารถที่จะ ตกผลึกในเรื่องราวต่างๆได้นะคะ ตัดจบแล้วก็ดึงพลังงานตัวเองนะคะ รักษาพลังงานของตัวเองได้เป็นอย่างดี ทำให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จนะคะ เรียกว่าโชคชะตานำพาให้เพื่อนๆได้พบกับ ความสำเร็จทางด้านการงานการเงิน แล้วก็ในเรื่องของ ครอบครัวด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่เสริมนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ Oracle นะ Magic of Paper นะคะ ดูเพิ่มเติมกันนะคะเพื่อนๆ อ่อนล้าค่ะ ทบทวนนะคะ ศักดิ์ศรี ก้าวต่อค่ะ สัมผัสพิเศษนะคะ เพื่อนๆมีเจอเรื่องราวต่างๆหนักเอาการทีเดียวนะคะทำให้เกิดความอ่อนล้า เรียกว่าเหนื่อยเต็มทีเลย แต่ก็ยังพักไม่ได้นะคะ มีการทบทวนนะคะ เพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหาหรือหาทางออกให้ได้นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีหลักการเป็นของตัวเองนะคะ มีความซื่อสัตย์ แล้วก็สู้ไม่ถอยนั่นเอง ไม่ยอมแพ้นะคะ ก้าวต่อก็คือเพื่อนๆมีการตัดสินใจได้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าจะทิ้งเรื่องอดีตนะคะ หรือว่าเคลียร์ ปัญหาหรือทำใจยอมรับได้ เพื่อที่จะก้าวเดิน ออกเดินทาง ต่อไปนะคะ และเพื่อนๆเป็นคนที่มี สัมผัสพิเศษนะคะ มีเซนส์ เสียงที่เราได้ยินนะคะ หรือปิ๊งแวบที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้เรามีทางลัดนะคะ เราอาจจะทำอะไรได้ง่ายยิ่งขึ้น หรือรวดเร็วยิ่งขึ้น บางทีก็จะช่วยทำให้เรา รอดพ้นอุปสรรคปัญหาหรือว่าอันตรายได้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะจะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยเหมือนมีตัวช่วยที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ เรียกว่าคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ เพื่อนๆมีพลังงานที่เต็มเปี่ยมนะคะ powerful มากๆเลยค่ะ ก็ครบบริบูรณ์แล้วนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปกันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ค่ะ ขอบคุณค่ะ